VEO สาม คือแพลตฟอร์มที่ใช้ Ai สร้างวิดีโอจากข้อความ prompt โดยผู้ใช้เพียงแค่พิมพ์คำบรรยายฉาก ตัวละคร บทพูด และเสียงประกอบ เช่น เพลง หรือเอฟเฟกต์ต่างๆ ระบบจะสร้างวิดีโออัตโนมัติตามคำอธิบายอย่างสมจริง ภายในไม่กี่นาที เหมาะสำหรับคลิปตลก สื่อโซเชียล หรือโปรโมทสินค้าโดยไม่ต้องถ่ายเอง และนี่คือตัวอย่างการสร้างวิดีโอด้วย VEO สาม ครับ
วันนี้ลุงเท่จัง มีคำคมมาฝากไหมคะ
สมัยก่อนลุง
เดินจีบสาวรอบตลาด
กรี๊ดสนั่นเลย
ทำไมคะ
ลุงลืมรูดซิป
พวกเรารวยแล้วโว้ย สุดยอดไปเลย ไปเว้ย พวกเราหมูกระทะรออยู่ คุณเป็นหัวแถวแล้ว ว่าแต่คุณจะซื้อเท่าไหร่ ถ้าเหลือขันอยู่ใบเดียว ยังไงคุณก็ต้องซื้อกับผม
คุณพี่มีคำคมจะฝากไหมคะ
คุณลองไม่ทำอะไรสักวันหนึ่งแล้วดูซิ พรุ่งนี้จะแดกอะไร สเปรย์ระงับกลิ่นปากคูรินแคร์กลิ่นมินต์กับสตรอเบอรี่อ่ะ หอมสดชื่นสุด
อู้แบบนี้จุ๊บกันก็ไม่มีอ้วกอะดิ แฟนต้องปลื้มแน่นอน
พ่อครับแม่ครับ ที่นี่มันไม่ง่ายเลยสักวัน
ผมถูกโกง ถูกแกล้งสารพัด แต่ที่เจ็บสุดคือความคิดถึงแม่ครับ
วันนี้เขาจัดโปร สอง ขวด ร้อยเก้า บาท จัดส่งฟรีด้วยนะ
อู้แบบนี้ต้องรีบแล้วกดตะกร้าได้เลยนะคะ
ในที่สุด ผมก็ได้กลับบ้านสักที
อาชีพอย่างผม เงินอยู่ในอากาศ ขอแค่พวกคุณหยิบแล้วโยนมาทางนี้ พวกคุณจะได้บุญมาก ขอบคุณครับ
ลุงคะ ขอมุกจีบสาวหน่อยค่ะ
ร่างกายลุงพร้อมมอบให้หนูที่ผ่านมาไม่เคยผ่านมือใครเลย นอกจากมือตัวเอง มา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 กูไม่อยากเป็นนายก กูอยากเป็นคนบ้า กูขอตังค์หน่อย เว้ย
คุณพี่มีคำคมจะฝากไหมคะ
คุณลองไม่ทำอะไรสักวันหนึ่งแล้วดูซิ
พรุ่งนี้จะแดกอะไร
กูไม่อยากเป็นนายก กูอยากเป็นคนบ้า กูขอตังค์หน่อย
ผมขอโทษที่หายไปนาน ขอบคุณที่ยังรอคอยผมเสมอ ผมรักพ่อกับแม่นะครับ
เฮ้ร้านแว่นตรงเจริญกรุง เจ็ดสิบสอง นี่ดีจริงนะ
เลยรักตาออปติก ราคาถูกแถมบริการเป็นกันเองมาก
ร้านแว่นตรงเจริญกรุง เจ็ดสิบสอง นี่ดีจริงนะ วัดสายตาดี มีแว่นให้เลือกเยอะด้วย
ใช่เลยรักตาออปติก ราคาถูกแถมบริการเป็นกันเองมาก
เมื่อวานกูไปวัดมา หลวงพ่อให้เลขมา สาม ตัวเน้นๆ
ให้หวย สาม ตัว
ให้ลูกแมวไร
ขอคำคมเด็ดๆหน่อยค่ะ
อ๋อ
เงินเดือนก็เหมือนคนไม่มีใจ
มาแล้วก็ไปไม่เคยอยู่กับเรานานๆเลย
Yo! Woke up at dawn, sun on my face. King of this field, ain't no other place.